นางสาวกัญญพัฒน์วีรพันธ์นายกเทศมนตรีตำบลขามใหญ่ นายบุญมั่นสายนรา รองนายกเทศมนตรีตำบลขามใหญ่ ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลด้ามพระ และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหมู่ที่ 18 บ้านดอนกลาง ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ลงพื้นที่เคาะประตูบ้านรณรงค์เพื่อค้นหาและขอความร่วมมือคนในชุมชน ช่วยกันเป็นหูเป็นตาแจ้งเจ้าหน้าที่ หากพบว่ามีคนจากพื้นที่เสี่ยงเดินทางเข้ามาในชุมชน
คือโครงการในวันนี้นะคะเป็นโครงการของรพสต.ด้ามพร้ากับทางอสม.ในบ้านดอนกลางหมู่ 18 นะคะ เนื่องจากในช่วงนี้การระบาดของโควิด -19 ระบาดหนักนะคะแล้วก็ ผลจากการล็อกดาวน์ของแคมป์คนงานที่กรุงเทพนะคะทำให้มีแรงงานแล้วก็ ประชาชนกลับเข้ามาในพื้นที่เยอะซึ่ง ก็จะเป็นการเสี่ยงในการแพร่เชื้อในวันนี้อสม.เขาก็เลยต้องทำโครงการออกไปเคาะประตูบ้านเพื่อที่จะสอบถาม มีคนกลับมา มีญาติพี่น้องกลับมาจากพื้นที่เสี่ยงไหม ถ้าพื้นที่เสี่ยงขั้นสูงสุดก็คือจะเป็นกรุงเทพปริมณฑล4จังหวัดนะคะกรุงเทพนนทบุรีสมุทรปราการแล้วก็ อะไรนะอีกจังหวัดหนึ่ง ปทุมธานีค่ะก็ต้องไปตรวจ เชื้อโควิดก่อนนะคะ ท่านไม่ได้มีความผิดนะคะท่านกลับมาได้นะคะแต่ก็ไปตรวจเชื้อก่อนนะคะแล้วก็สำหรับท่านที่มาจากจังหวัดอื่นๆก็ขอความร่วมมือในการกักตัวนะคะแล้วก็ในการเคาะประตูบ้านในวันนี้ก็เป็นการ อยากจะขอความร่วมมือให้ทุกท่านแจ้งกับทางอสม.หรือว่า ให้ท่านเนี่ย เป็นหูเป็นตาช่วยกัน เหมือนกับ ฝากป้าข้างบ้านเป็นโครงการฝากป้าข้างบ้านช่วยกันเช็คช่วยกันดูเป็นหูเป็นตาแจ้งอสม.นะคะเราจะได้ช่วยกันยับยั้งการระบาดของโรคค่ะ
สำหรับการลงพื้นที่ในครั้งนี้ได้มีการแนะนำการปฏิบัติงานให้กับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน โดยแนะนำให้คนในชุมชนช่วยเป็นป้าข้างบ้าน คือให้คนในชุมชนสอดส่องดูแลกันเอง หากพบข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับผู้ลักลอบเข้ามาในพื้นที่ แล้วไม่ปฏิบัติตามกฎกติกา ก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลด้ามพร้าได้เลย ซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่คอยประสานงาน เพื่อลงไปตรวจสอบอย่างจุดที่ท่านแจ้งมา และส่งต่อให้ทางด้านอำเภอนั้นๆ จัดชุดเคลื่อนที่เร็วเข้าไปบล็อกตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไป